คุณต้น ไปเที่ยวกันเถอะ ได้ครับ จะไปที่ไหนกันดีครับ แถวนี้แหละ ไป ไปกันเลยนะคะ ได้ครับ ไป ตืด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 ว้ายตายแล้ว นี่ ต้น แอบมามีแฟนใหม่ได้ไงเนี่ย อะไรนะคะ คุณต้น เป็นเมียคุณเหรอคะ ใช่ค่ะ อย่าไปคบเลยผู้ชายแบบเนี้ย นี่แน่ โกหก ไปแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย ได้บ่นเลิกดีกว่า เลิกก็เลิกไปเดอย่าให้เจอหน้าอีกนะ ไปละ ไปละ ไปละ